และนี่คือ MixRR Today สวัสดีฮะ ผม MixRR ครับ อยู่กับรายการ MixRR Today ฮะ กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นฮะ คลิปนี้นะผมไปเจอ วัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งนะมันตกอยู่ที่พื้นนะครับ เห็นแล้วไม่สบายใจเลยฮะ เหตุการณ์จะเป็นยังไง เชิญรับชมเลยฮะ
วันหลังมาแวะร้านนี้เลย โอ้ยเหี้ยหมวก
รถเก๋งคันนี้นี่ค่อยๆเบี่ยงหลบออกมานะครับ นี่ให้รถเยอะนี่อันตรายมากเลยนะ
หมวกร่วงหมวกร่วง ชิบหายแล้วหมวกใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันรถเหยียบ หมวกใครวะเนี่ย เดี๋ยวรถมันจะเหยียบเอา เก็บแมป <laughs> เราจะ วนกลับไปดีกว่า คือมัน ถ้ามันไม่มีคนเก็บมันจะรถมันจะเหยียบแน่นอน 100% หมวกใครก็ไม่รู้อะ หมวกใครก็ไม่รู้ คนนั้นจะไปเก็บปะวะ คือรถเหยียบแล้วมันแย่แน่ๆนะ
สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะ วนรถกลับมาเพื่อไปเก็บมันนะฮะ ดูแล้วอยู่กลางถนนงี้อันตรายแน่นอนครับ แล้วกำลังจะมืดแล้วด้วยนะ ไปดูครับว่าจะเก็บมายังไงครับ
ใครก็ไม่รู้ หมวกใครร่วงก็มาเก็บเอาตรงนี้นะ
หมวกใครก็ไม่รู้ครับ <laughs> ผมวางไว้ที่ฟุตบาทนะ ของใครมาเก็บเอาแล้วกันนะครับ
ทิ้งไว้เดี๋ยวมันยิ่งมืด ยิ่งมืดเดี๋ยวมันยิ่งอันตราย รถมันจะเหยียบ รถเหยียบไม่เท่าไหร่มอไซค์เหยียบเหี้ยเลยอะ เออ ไม่ได้ทางเดินมอไซค์เหยียบเหี้ยเลย
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ mixrr Today ในคลิปนี้ฮะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่แมวดุด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมแล้วก็พี่แมวดุก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี
โอ้โหแค่อะไรมั้งวะเนี่ย อะไรอยู่ที่พื้นบ้างก็ไม่รู้ <laughs> กูเสียวเหยียบตะปูแล้วก็